สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้นะครับเราจะมา พากันเรียนรู้นะครับ การทำสกรีนเสื้อนะครับผมไปด้วยกันนะครับ เป็นมือใหม่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราเตรียม อุปกรณ์ไว้แล้วนะครับ ก็คือโต๊ะที่ใช้ที่วางสกรีนนะครับผม นะครับ อันนี้เป็นเสื้อ ที่ถอด เอามาทดลองของจริง กลัวงานมันจะพลาดนะครับ แล้วก็มีสีนะครับผมสีสกรีนนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวปาดสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเอาบล็อกสกรีนมาวางนะครับ ครับ อันนี้เป็นบล็อกของเรานะครับผม เดี๋ยวเราไป สั่งทำมานะครับ ตัวนี้บล็อกตัวนี้นะครับ มีกรอบนะครับผม มี ตัวอักษรนะครับ ตามแบบที่เราต้องการนะครับ อันนี้มันเป็นวางใน คำว่านะครับ บุญพเวท67นะครับบุญมหาชาตินะครับ เสื้อจะใช้ในงานบุญนะครับ แล้วเราก็สกรีนกันนะครับผม นะครับ เราใช้สีดำนะครับผม นะครับ พื้นเสื้อสีฟ้าแล้วก็สีส้มนะครับ ตัวสีฟ้าเป็นตัวทดลองนะครับ
อาที่ให้ไทย กดระบบ
โอ้นะครับ เก๊กๆแบบ ฮะ
ปาเมืองตรงก่อน จะเฝ้าย่ำไปได้จัง
นะครับดูนะครับผม
พอ
นะฮะ นี่เลยนะฮะ
บัดนี้ขูดย่ำให้โตหนังสือเลยบัด
ย้ำเลยว่า
บาดแห้งบ่ทางเก่าโลดนะ
ทางเก่า
ให้เห็นโตหนังสือเลยบัด
นะครับ ครั้งแรกนะครับผม ครั้งแรกนะครับ นี่นะครับ ผิดพลาดไม่ว่ากันนะครับ นะฮะ น้อยเน้นลงไปนะครับ เห็นเขาบอกว่าต้องเน้นลงไปนะครับ เนี่ยนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ คิดว่าได้หรือยังครับ
ยกบล็อก
ฮะ
ยกออก
ยกเลยบ่ อันนี้ไว้ไหน ไว้ ดูนะครับผมเอามันตัวต่อ
บ่
วางเลย
เดี๋ยวพอวางเนี่ยวางจะไว้
นะครับดูครับผม ดูฮะดูฮะโอ้โหนะครับ เอามาเล็งทางนี้ต่อครับ เล็งนะครับ สุดไหม
อืม
พอดีบ่
อืม
ตรงไหม
เดี๋ยวแบ่งเคยรู้ไหม
อ่ะครับผม
ปาดไป ปาดขึ้นไป ไปขึ้นไปขึ้นไปปาดขึ้นมา
อันนี้นะครับ ปาดคืนไปนะครับผม อันนี้ก็ปาดคืนไป อันนี้เป็นบล็อกแรกนะครับที่ลองทำนะครับผม นะครับ
ย่ำเลยให้เห็นตัวหนังสือเลย
โอ้โหนะครับ มา ไม่ต้องเห็นพุงผมนะครับ ไม่รู้ว่าได้หรือยังนะครับ ตัวนี้บอก
เออปาดให้มันเรียบ เรียบเลย เรียบเลยเห็นตัวหนังสือเลยเออ
อ่ะนะครับผม คิดว่านะ
อ่ะยก
ครับ ชิ้นที่สองนะครับเสร็จลงไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เอาเสื้อไปตากเลยนะ ดูนะครับดูลายเลยนะครับ
อืม วางเลยนะ อืม
นะครับเดี๋ยว
โอ้มันตันด้วย
สอดไม้เข้าไปเลยนะครับวิธีนะครับผม แล้วเราก็
หัว มันจะตันเลยสีตันเนี่ย
ดึงนะครับ นะเราก็จะเอาไปห้อยนะครับ
โอ้มันสอด
อ๋อไม่เป็นไร
ไป ดึงไป โอ้มันก็ติดไปสอดไปนั่นนะ โอ้ยบอก มันก็สอดไปหอดเสือเพิ่น
นะครับเป็นตัวแรกนะครับที่
มันติดยังไง มันทางในบ่
ระบบของ พักอะไร พักกล้องแล้ววะ
อืม
รับรถ เว้ยปิดวางลงไปนะครับ วางสีลงไป ครับแอดมินที่ว่าทั้งไทยทั้งลาวด้วยครับ อาร์ตมาดิครับ เป็นงานฝึกงานทดลองนะครับผม
ตันกัน
เอาละครับตัวนี้มันรองด้วยกระดาษนะครับ <laughs> จะเป็นยังไงนะครับ เอา เอาเป็นแนวนั้น
ตัดกระสีเนาะ
โอ้ย เอา ครับ ไปสวยงาม นี่ครับ
โอ้ตันแล้ว
โอ้มันเริ่ม
บวกตันแล้ว
สร้างบอก มันนี่มันเป็นพวกคลื่นในคลื่นกระดาษนะครับก็ได้ ไม่ควรใส่กระดาษ เป็นหยักๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราเอาไปตากนะครับ
หัวเลยมันเนี่ย
ตัวนี้ ไหน
ลึกฉะ
นี่ครับ ไม่ว่ากันนะครับ งานแรกครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ แนะนำมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะจัดเต็มนะครับ
โอ้เลื่อนเลย
นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปตากนะครับ นี่ครับเพื่อนๆมาดูงานทดลองกันครับ เราเอามาตากแล้วนะครับ <laughs> ความละเอียดนะครับก็ใช้ได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็ลองผิดลองถูกนะครับ ไม่ว่ากัน นะครับ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ บุญพเวท67 <laughs>